จ๊ะเอ๋ วันนี้เราจะพาไปเกาะคอเขากันค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนเรือข้ามฟากนะคะ อยู่ตรงน้ำเค็ม ใช้เวลา 15 นาทีเพื่อข้ามฟากจากตรงนี้ไปฝั่งเกาะไม่นานค่ะ นี่มีชั้นบนด้วย รอบนี้เราเปลี่ยนจากกระบะสองคันเป็นกระบะหนึ่งคัน แล้วก็เก๋งหนึ่งคัน เพื่อความสะดวกของเรา เพราะว่าเราไม่ต้องไปปีนเขากันแล้วใช่ไหมลูก คนนี้คือใครคะ พี่มาตาจากช่องเจนี่ แล้วก็พี่ไม้จากช่องพิกกี้พาเพลิน นั่นไงเกาะคอเขา
ไกลจังอ่ะ
นี่นิดเดียวตรงนั้นก็คือเกาะคอเขานิดเดียว แล้วคนนี้ล่ะครับ ชื่อช่องอะไรครับ ชื่อช่องอะไรนะ
ไม่มี ไม่มี
อ๋อ ชื่อช่องช้างซ่าคุง ไปติดตามกัน
ไม่มีห้องน้ำ
เดี๋ยวไปดูกันตอนข้ามฟากนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปดูเด็กๆ ลิลิน ลิลิน เรามาถึงทะเลกันแล้ว เรามาตอนพระอาทิตย์จะตกดินพอดีค่ะ เดี๋ยวเราต้องรีบกางเต็นท์แล้วก็ทำอาหารทานกันตอนเย็นจ้ะ เดี๋ยวเด็กๆตื่นต้องรีบ โอเค ไป ไหนปูลูก
ไม่รู้
เอ้าปูอยู่ไหนแล้วนะ นั่นไง
มันหนีไปหมด บ้านฮะ ทำบ้านทรายบู
ทำบ้านทรายปูเหรอ
ใช่ใช่
ใช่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 
ใช่ทำ มีปูด้วย
เมนูยามดึกค่ะ หมูกระทะอีกแล้ว
หลานกินหมูแบบไหนอยู่
อีกหนึ่งเมนู กุ้งเต้นจ้า กุ้งสดๆ แต่ตอนนี้มันไม่เต้นแล้วแหละ เพราะว่าแช่ฟิตไว้ ปลาทับทิมเผาที่เมื่อวานเราไม่ได้เผาเราก็เอามาเผาวันนี้นะจ๊ะ มาเกาะคอเขาพลาดไม่ได้นะคะ ที่เราจะต้องมาจับแมงพลับ
ต้นโคตรใหญ่จะเขย่ายังไง มันขยื่นไหมมี่ มันขยื่นไหมต้นอะขยับไหมต้นไม้อะ <laughs> ไม่กระดิก <laughs> ความสั่งมามี่ได้ทำตามเป็นที่เรียบร้อย
ทะเดนแมลงพลับจ้า เดี๋ยวเราจะเอาแมลงพลับไป คั่วกะทิ เพราะว่าที่นี่แมลงพลับเยอะมาก แล้วก็เป็นอาหารพื้นเมืองของที่นี่เลยจ้าแมลงพลับคั่วกะทิ เดี๋ยวจะทำให้กิน รอบหน้านะ นี่ ใครเคยเห็นนี่หรือเปล่าปูเสฉวน ซึ่งหายากมากนะคะ เดี๋ยวนี้ ไม่มีแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ที่จะเห็นปูเสฉวน ตัวเป็นๆขนาดนี้ มันเดินตามพื้นเนี่ยเต็มไปหมดเลยค่ะ ที่นี่คือธรรมชาติมากๆ เลิศอะ อีกหนึ่งเมนูค่ะ ชาบูคู่กับหมูกระทะ อร่อยที่สุด นี่ค่ะ ปิดปะเขย่า นี่
เต้นไหนปาล์มเต้นสิเต้นแทนกุ้ง
ดิ้ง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  ไม่ต้องไปถึงพม่าเราก็ย่างกุ้งได้จ้าตะลึงตึง นี่ค่ะเมื่อวานเราไม่ได้จุดพลุนะคะ วันนี้ พี่จิ๊บก็ทำการจุดพลุค่ะ โอเคค่ะ เวลาแบบนี้เราจะไปหาปู
นี่เราก็ได้ปูมาแล้วนะตั้งหลายตัว
ไป เราได้ปูมาแล้วอยู่ในนี้
ใส่ร
นานาชนิด <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะไปกินแมลงพับหรือเปล่า
วมกับแมลงพัด
แต่ว่าไปดูกันว่าเราจะได้ปูสักกี่ตัว
โอ้ย นี่เฉฉวนอีกแล้วที่นี่เฉฉวนเยอะมากเลย
เสฉวนเยอะ อันนี้ตายหรือเปล่าวะอ๋อยังไม่ตายยังไม่ตายยังมีอ้าว
มีอยู่ข้างในนะ
ไป
เดี๋ยวเราหาปูกันนะคะ
โอ้ทะเลมันลงลึกมาก้เลย
โอ
เมื่อกี้มันขึ้นมาเกือบจะถึงเต็นท์อยู่แล้วอุ้ยปู
ยปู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  มันดูมันวิ่งโอ้เพียบเลยอะ เพียบเลยเดี๋ยวถ้ามันอยู่ในน้ำอะมันจะนิ่งนะปูอะมันจะดำน้ำอยู่
เราหาไม่เจอเมื่อกี้อ่ะกำลังนั่นเลย
ปลาวิ่งเร็วเกินมันรู้ตัวรู้ตัวรู้ตัว โอ้หอยเยอะมากดูดิที่พื้นอะ
มีหอยเสียบไหมเนี่ย
น่าจะมีน่าจะมาไอ้นั่นได้นะ เฮ้ยไปดองซีอิ๊วน่าจะอร่อยแน่เลยอะ โอเคเดี๋ยวขอเวลาหาปูก่อนเนาะ
โอ
เอาไม่
เคเดี๋ยวได้เท่าไหร่เดี๋ยวจะเอามาให้ดู
โอเค วิ่งคนอ่ะเร็วปั๊มเร็วปั๊มเร็วเร็วเร็วปั๊มเร็วปั๊มเร็วปั๊มเร็วเร็วเร็วปั๊มเร็วปั๊มเร็วปั๊มเร็ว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 
เตะเลยที่หลังเตะมันเลย
เลือดหลังคา มันหายไปแล้วมันลงทะเลไปแล้ว
หาย
เรามัวแต่ถ่ายวิดีโอไง จริงเหรอ จริงเหรอเหยียบมันไว้เหยียบมันไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา เร็วเร็วเร็ว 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 ปั๊มปั๊ม ปั๊ม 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 ปั๊มแล้วปั๊ม
โอ๊ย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 
เอ้ยได้ไหม ได้ไม่ได้มาลุ้นกัน โอเคไปกันต่อ
ไปกันต่อ
ดูสภาพดูสภาพ
ไปกันต่อ
เลอะ วิ่งล้มเมื่อกี้ล้ม
ไม่ใช่ช็อตนั้นเหรอ
ไม่ได้
สาธุทุนสร้าง
อีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวให้น้ำลง เดี๋ยวให้น้ำลงก่อน
โอเค เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
นี่ก็คือปูที่เราไปหากันมาอย่างยากลำบากนะคะ ถึงเวลาเอามาทำกับข้าวแล้วค่ะ เราจะมาทำน้ำสต๊อกปู เพื่อที่จะทำข้าวต้มปูกุ้ง
무궁화 꽃.
꽃이 피었습니다.
เล่นกับกี้ไหม ไปเล่นกับกี้ไป
มาเร็วที่ไหน
เอาไปเดินเร็ว เดินตามกี้ไปเลย
โอเคจูงมือกันไปพี่ลินจับมือพี่ไม้เร็ว
ลินจับมือพี่ไม้เอา มีปัญหา
ลินจะให้อุ้มไง
มีปัญหา
ไม่ อุ้มฉันสิ ลิงอูลังตังเลย
ความสุขของเด็กๆค่ะ ยามเช้า อากาศดีมาก วิววิวฮัลโหล น้องคริสต์มาส ฮัลโหล จูดี้ Good morning. ว้าว Baby Shark กับปลากระเบน อู้
ป้าปล่อยดูนะ หนึ่งสองสาม เห็นไหมล่ะมันไม่ถึงต้องใช้ห่วงยางไหม เอาไหมห่วงยางทีนี้
เอาห่วงยางนะ ต้องห่วงยางผิดด้าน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 ป้าผิดด้าน
ขอลาไปด้วยคลิปฮาๆคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพี่ปาล์มด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
เจม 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 เจม